ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับร้านวาล์วดับเพลิงนะครับวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้นะครับก็มารีวิวสินค้านะครับไม่ได้รีวิวหลายวันนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นสูบแรงดันสูงนะครับสูบ PCP นะครับสำหรับสูบตัวนี้นะครับสามารถทำแรงดันสูงสุดอยู่ที่ 6,000 PSI นะครับ ซึ่งนะครับการทำแรงดันนะครับตัวนี้นะครับทำแรงดันสูงมากนะครับผม มาพร้อมกับสายนะครับตัวนี้จะเป็นสายทำแรงดันสูงนะครับผม สามารถอัดแรงดันสูงสายไม่แตกนะครับผมตรงปลายสายนะครับเป็นลักษณะหัวควิกนะครับผม หัวต่อเป็นหัวควิกนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นไส้กรองนะครับสีแดงๆตัวนี้เป็นตัวไส้กรองนะครับผม สายนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเกจนะครับตัวเกจตัวนี้นะครับเป็นเกจวัด ขนาดใหญ่นะครับด้านในมีน้ำมันนะครับเกจวัดขนาด 6,000 PSI นะครับน้ำมันที่ใส่มานะครับมีลูกค้าสอบถามนะครับผม ป้องกันอะไรนะครับสำหรับน้ำมันในเกจนะครับตัวนี้นะครับทางโรงงานป้องกันการสั่นสะเทือนของเช่นแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้นะครับผมที่โรงงานแจ้งมานะครับผมโอเคนะครับ เป็นฐานพับนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นฐานพับได้นะครับผมโอเค ซื้อไปครั้งแรกนะครับประกอบตรงไหนบ้างนะครับก็จะมีตัวมือจับนะครับมือจับใส่น็อต2ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวสายนะครับตัวเกจวัดนะครับแค่นี้นะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมก่อนใช้งานนะครับควรจะหมุนตรงจุดตรงตูดตัวนี้นะครับผมหมุนให้แน่นนะครับถ้าไม่หมุนตรงนี้ลมจะออกตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นการปล่อยลมค้างสายนะครับ ปล่อยลมค้างสายทำไมต้องมีนะครับคือเวลาเรา ต่อตรงหัวควิกนะครับตัวนี้นะครับผม หัวควิกตัวนี้มันทำการล็อกนะครับเมื่อทำแรงดันนะครับผมเข้าสู่หัวควิกนะครับแรงดันมันจะค้างสายนะครับเป็นแรงดันที่สูงนะครับซึ่งเราจะดึงหัวควิกออกได้ยากนะครับผม ดึงหัวควิกออกได้ยากมากนะครับผม เราจึงนะครับผมทำการ เปิดวาล์วนะครับปล่อยลมค้างสายออกก่อนที่จะดึงหัวควิกตรงนี้นะครับเพื่อให้ดึงง่ายนะครับผมโอเคนะครับผม ต่อมานะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูของแถมนะครับของแถมนะครับก็จะมีนะครับผมก็จะมีน้ำมันนะครับหล่อลื่นนะครับผม สำหรับการซ่อมนะครับผมประแจนะครับผมไส้กรองนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวต่อเข้าจุ๊บมอไซค์นะครับคือหมายถึงอะไรตัวนี้นะครับใช้สำหรับนะครับผมเวลาเราต่อหัวควิกตัวนี้นะครับหมุนเข้าสู่จุกมอไซค์นะครับผมสามารถต่อเข้าไปได้เลยนะครับเป็นข้อต่อนะครับ ก็มีชุดซ่อมนะครับแถมฟรี1ชุดนะครับหาก ชุดตัวนี้นะครับหมดนะครับก็สามารถหาให้ได้นะครับผมมีเรื่อยๆนะครับสำหรับ ชุดซ่อมนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับผมราคาอยู่ที่ราคา 1,200 บาทนะครับรวมส่งฟรีแบบโอนนะครับหากท่านใดต้องการเก็บปลายทางก็บวกเพิ่ม100 บาทนะครับผมโอเคนะครับสนใจสินค้าสั่งซื้อนะครับติดต่อที่ LINE นะครับ LINE ID 0864395510 นะครับแอดไลน์ ตามด้านบนเลยนะครับผมแอดไลน์มาสอบถามสั่งซื้อได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ การใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับอะไรพวกนี้นะครับที่ ไม่ได้บอกไปในคลิปนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณครับ